วันนี้ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูกิ๊กมามีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงพร้อมกับคุณครูนะคะ เด็กพร้อมไหมคะ เด็กๆสู้ไม่สู้ อ่าสู้ตาฉันมีไว้ดูอ้าวหูฉันมีไว้ฟังจมูกอยู่กลางมีไว้สำหรับหายใจ มือฉันมีสองมือเอาไว้จับถือทำงานทั่วไป ส่วนขาพาเราเดินได้ เราไปไหนไหนด้วยขาของเรา เราไปไหนไหนด้วยขาของเราอ่าเก่งมากตบมือตัวเองดังๆเลยค่ะ โอเค teacher อ่าสัปดาห์นี้คุณครูสอนน้องเรื่องอะไรคะ ประสาทสัมผัสเท่าไหร่คะ ทั้งเท่าไหร่คะ ทั้งห้ามีอะไรบ้างลูก มีตาไหนจับตาตัวเองดูสิลูก มีอะไรอีกคะ มีหู มี จมูก มีปาก แล้วก็มีอะไรคะ มีมือ เอาไหนภาพมือใครออกมาชี้ให้คุณครูได้บ้างเอ่ยเอาคุณครูเรียกมาเอง เอาไหนมือชี้ อ่า นี่ภาพมือนะคะ เอาออกัสไปนั่ง ออกัสไปนั่ง อ่า น้องยาดา ไหนตาคะประสาทสัมผัสตาอยู่ไหนเอ่ยยาดา อันไหนชี้ อันไหนคะ อ่า ตาใส่อะไรคะ ใส่แว่นป้องกันอะไรคะ ป้องกันแสงแดดเข้าตานะคะ ต่อไป ประสาทสัมผัสอะไรคะ ปาก ปากไว้ทำอะไรเอ่ย
ผักกันมา
อ่าไว้ทำอะไรคะ เอาน้องปุ้มมาชี้ภาพไหนปากประสาทสัมผัสปากอันไหนคะ อันไหนคะ อันนี้เอามานั่งเลยนะคะ เอาต่อไปอะไรอีกคะ ประสาทสัมผัสอะไรคะ อันไหนคะ มือ มือไว้ทำอะไรคะ เอาไว้กอดตุ๊กตาไหนภาพไหนคะ ไว้กอดตุ๊กตา อันนี้อาตบมือให้เพื่อนๆหน่อย น้องอาร์ตระบายอาร์ตกันได้ น้องโฟระบายสีได้แล้วครับ น้องอาร์ตี้เก็บ
น้องน้ำ
ส่วนประกอบตาจมูกใส่ในถาดให้เรียบร้อย เดี๋ยวหายนะลูก
สีแดงหนูไม่มี
อาร์ตนี่อาร์ต
สีฟ้า
ใบมือ น้องอาร์ตใบระบายอาร์ต
ฟ้าว่าเราเป็นสีฟ้าน้องเรมโบ
โอ้ย very good
เอ๊ะเรมโบเป็นสีฟ้าเหมือนกันเลยโอ้โห นี่ยาได้ไม่ระบายสีฟ้า จะลองระบายพวกเรา นี่ยายาได้ไม่ระบายสีฟ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ผมชื่อเป็นคนค่ะ
น้องเรียนอยู่โรงเรียนอะไรคะ
จะทำรถไฟค่ะ
โรงเรียนอะไรนะคะ โรงเรียนเทศบาล
โรงเรียนเทศบาลทำมีไซค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้คุณครูให้น้องทำอะไรคะ
ให้ทำซีซีค่ะ
ค่ะ ระบายสีอะไรคะ
ไฟสี
รูปหน้าของใครคะ รูปหน้าของใครลูก
น่าจะไม่มัน
อ่า มี มีอะไรบ้างลูก ใบหม่อนหน้ามี มีตา มีตากี่ดวงคะ
สองอัน
มีตาสอง จมูกอะคะ
มุกมีอันเดียว
จมูกหนึ่ง มีหูกี่ข้างคะลูก
หนึ่ง นะมีสองข้าง
มีหูสองข้าง มีปากเท่าไหร่คะ
มีสองข้าง
มีปากเท่าไหร่คะ
สองอัน
มีปากกี่อันคะ
สองอัน
กี่อันดูดีๆอ่า
อันเดียว
มีปากอันเดียว ตาไว้ทำอะไรคะลูก
ไม่รู้
จมูกอะลูก
ไม่ไม่อยากใจ
ไว้หายใจ หูไว้ทำอะไรคะ
ไม่ไม่คิด
หู หูไว้ทำอะไรลูก
ไม่พัง
ไว้ฟัง ปากไว้ทำอะไรคะ
ไอ้พูด
ไว้พูด น้องชอบผลงานชิ้นนี้ไหมคะ
ชอบ
ชอบ วันนี้เอาไปให้คุณแม่ดูได้ ได้ไหมคะ ได้ ขอบคุณค่ะแล้วยัง
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย